อันนี้นะครับก็มีพี่ลูกค้าคนหนึ่งนะครับได้ทำการส่ง power มาซ่อมนะครับ ตัวนี้จะเป็น power ขนาดเล็กนะครับ แต่เห็นปกเขียนว่า1,500 วัตต์ไม่รู้ว่าถึงจริงเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น power เท่าไหร่เนาะ ตัวนี้อาการคือป้อนไฟเกินหรืออะไรสักอย่างนะครับทำให้ช็อตกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็แก้ไปหลายตัวหลายอย่างอยู่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ พี่เขาย้าย volume มาจากของเขาเองเลยครับผมไม่ได้ย้ายเนาะผมจะป้อนสัญญาณจากบลูทูธเข้าไปนะครับ ตัวนี้อาการที่เสียนะครับเกิดจาก IC 2 ตัวนะครับภาคจ่ายไฟหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเสียเด้อผมก็ได้ทำการเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ฟิวคงฟิวขาดนะ ก็ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิด test ให้ดูนะครับว่าเสียงเป็นไงเนาะ โอ้ผมจะบอกว่าโคตรแรงเลยครับ หลังจากนี้ช่องผมอาจจะมีพวก power มาแทรกบ้างนะ เพราะว่ามันแรงนะครับ เดี๋ยวจะเอามาลองเล่นอะไรที่มันแปลกๆบ้างนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็ปิดงานครับพร้อมส่งแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับผม